นี่นะครับจะมาแฉนะครับ พฤติกรรมของดัง วาน ลัมไม่น่าจะเป็นไอดอลหรือเป็นประตูตัวจริงของ สโมสรเมืองทอง มีอะไรบ้างนะครับและ ส่งผลต่อทีมเมืองทอง อย่างไรเดี๋ยวเราจะไปรับชม
สวัสดีครับผม
นี่ก็คือช่อง The Master Seed Channel นะครับ เรานะครับ มาอัปเดต ข่าวสดๆร้อนๆนะครับเกี่ยวกับพฤติกรรมนะครับด้านลบของดัง วาน ลัมนะครับในคลิปนี้เราก็จะมาแฉนะครับว่าทำไมดัง วาน ลัมนะครับไม่ควรเป็นไอดอลเป็นผู้รักษาประตูอันดับหนึ่งของเมืองทองธานีและผมคิดว่าตำแหน่งนี้น่าจะเป็นของกวินมากกว่าซึ่งมีความเสียดายค่อนข้างมากนะครับและเราก็จะเห็นนะครับจากโค้ชเตี้ยนะครับจะอัปเดตวันนี้ว่าดัง วาน ลัมนะครับเป็นอย่างไรมี ข่าวอัปเดตยังไงบ้างและเบื้องหลังเขาเป็นยังไงบ้างครับ
โอเคนะครับวันนี้มาพบกับข่าวที่ว่าตอนนี้เป็น Talk of the Town ของ กีฬาของฟุตบอลไทยลีกเลยนะครับตอนนี้คือ
ครับ
ผู้รักษาประตูทีมชาติเวียดนามมือหนึ่งนะครับดัง วาน ลัมหรือว่าดัง วาน ลัมครับที่คนไทยเราพูดถึงถามว่าผู้รักษาประตูคนนี้ เป็นผู้รักษาประตูที่ดีแล้วก็เป็นการเซ็นสัญญาของเมืองทองที่ดีที่สุด
ครับ
ที่ได้ผู้รักษาประตูคนนี้มาเพื่อเอามาแทนเจ้าตองกวินที่ไปเล่นให้กับ สโมสร OH ลูเวนที่เบลเยียม
ครับ
แต่เขามีพฤติกรรมที่แสบสุดๆแล้วก็เขาที่ว่าคล้ายๆว่ารับไม่ได้ของทางสโมสรเมืองทอง ตอนแรก ที่มีข่าวมาประโคมนาหูว่า ดัง วาน ลัม ไม่ใช่ครับข่าวประโคมที่ว่าตองกวินจะมาอยู่เมืองทองตอนที่มากลับมาจากที่ญี่ปุ่นใช่ไหมครับ
ครับ
ดัง วาน ลัมก็ถูกมาริโอยูรอฟสกี้เฮดโค้ช drop เป็นตัวสำรอง แล้วก็คนที่เป็นมือหนึ่งคือสมพรยศ
ครับ
แต่มีข่าววงในอันนี้คือข่าววงในจริงๆเลยนะครับบอกว่า ดัง วาน ลัมเขาพูดกับมาริโอยูรอฟสกี้บอกว่าเขาไม่อยากจะเป็นตัวสำรอง
ครับ
และเขาก็ไม่อยากตรงนั่งตรงซุ้มมานั่ง
ครับ
เขาอยากขึ้นไปนั่งข้างบน
ครับ
ซึ่งมันเป็นพฤติกรรมที่อันเลวทรามมาก
ครับ
ของผู้รักษาประตูคนนี้
ครับ
แล้ว มีข่าวออกมาว่าเอเย่นคนวงใน เอเย่นของดัง วาน ลัม
อืม
ก็ออกมาบอกว่า ทางสโมสร SCG เมืองทองได้ผิด สัญญาเรื่องเงิน
ครับ
ให้กับดัง วาน ลัม
ครับ
ซึ่งตอนนี้ทางสโมสร SCG เมืองทองก็ออกมาบอกแล้วว่า ไม่มีการผิดสัญญาเรื่องเงินใดๆทั้งสิ้นเพียงแค่ว่า สโมสร SCG เมืองทอง ขอ ลดเงินเดือนนักเตะ 30% คงค้างไว้ก็คือ
ครับ ครับ
อย่างเช่น เฉพาะเดือนมกราคมเอาง่ายคือคล้ายๆว่าลดเงินเดือน 30% แต่ถ้าสถานการณ์กลับมาเป็นปกติ เขาก็จะให้เงินเดือนอีกก็จะเพิ่มส่วนที่
ก็คือทด
โทษ
จากที่เสียไปบอกว่าขอซอยก่อน
ใช่ ขอซอยก่อน
ครับ
แต่สโมสรเมืองทองให้เงินเดือนเต็ม
ครับ
แล้วก็ไม่มีคงค้างอะไรใดๆทั้งสิ้น แต่ทางที่กล่าวมาทางไอ้สโมสร
อืม
SCG เมืองทองก็ได้กล่าวบอกว่า ดัง วาน ลัมและเอเย่นได้ให้ข้อมูลที่เป็นเท็จ
ครับ
แต่เขาก็ให้โอกาสของดัง วาน ลัมให้มาซ้อมที่สโมสร
อืม
SCG เมืองทอง
อืม
ในวันที่เขาประกาศว่าต้องเข้าแคมป์วันไหน
ใช่
แต่รายชื่อของดัง วาน ลัมไม่มีแม้แต่เงาที่จะมาซ้อม
ครับ
แต่เห็นกับภาพที่ว่าดัง วาน ลัมไปเที่ยวที่ทะเล
ครับ
อะไรประมาณนี้คือเป็นภาพที่หลุดมาจากโซเชียล
ครับ
แล้วก็ตอนแรกมีข่าวจากสโมสรในเจลีกของญี่ปุ่นคือสโมสรโซเรนโซโอซาก้า
ครับ
ที่อยากจะคว้าตัวดัง วาน ลัม ไปร่วมทีม
อืม
แต่ตอนนี้คือพอเขาเห็นพฤติกรรมอันเลวทรามแล้วเขาก็เลยปิดประตูไม่ให้ดัง วาน ลัม
ครับ
ปิดประตูเรื่องการขอซื้อตัวหรือว่าการเจรจาในการยืมตัวก็เป็นไปได้
ครับ
ตอนนี้คือชัวร์ แต่ทางเมืองทองเขาบอกว่าเขาให้โอกาสแล้วแต่ดัง วาน ลัมไม่มาเอง
ครับ
และตอนนี้ อาจจะเป็นการ ที่ดัง วาน ลัมว่าขอยกเลิกสัญญาแต่ผมคิดว่า
อืม อืม
จากการยกเลิกสัญญาในครั้งนี้ อาจจะต้องมีการฟ้องอะไรกันค่อนข้างพอสมควรเพราะว่า ทางเมืองทองได้ออกมาบอกว่าทางเอเย่นของดัง วาน ลัมให้ข้อมูลที่เป็นเท็จ
ครับ
แก่สาธารณชนประมาณนี้
เอเย่นคือผู้จัดการส่วนตัว
ผู้จัดการส่วนตัวของดัง วาน ลัม
ครับให้ ตรงนี้ว่าไงบ้าง
เขาบอกว่า เรื่องหลักๆคือเขาบอกว่าทาง SCG เมืองทอง เป็นการผิดสัญญาเรื่องการจ่ายเงิน
ครับ
เรื่องเงินไม่ใช่ว่าการจ่ายเงินโทษทีนะครับเรื่องเงิน
ครับ
แต่ทางเมืองทองก็ออกมาโต้กลับบอกว่า ทางเมืองทองไม่มีการบิดพลิ้วและจ่ายเงินให้กับนักเตะทุกคนแบบครบทุกจำนวน
ครับ
เพียงแค่ว่าในเดือนที่สถานการณ์ที่มีการ ที่สบคได้มีการประกาศให้ยุติเรื่องการ
อืม
แข่งขันหรือว่าการชุมนุมในที่หลายๆคน ทาง SCG เมืองทองบอกว่าขอแค่ ลดไปที่ 30% คือให้เงินเดือนนักเตะ
ครับ
70% ถ้าสถานการณ์กลับมาดีขึ้นเขาก็จะให้เพิ่มอีกส่วนที่เหลือ
ครับ
เขาเรียกว่าเป็นการซอยเงินที่ออกมา
ครับ เพราะขนาดโรนัลโดยังลดเลยเนาะ
ใช่ครับ
อืม
แต่พฤติกรรมเขาคือไปอยู่ที่ไหนเขาก็บอกว่าแสบที่นั่น
ครับ
แต่สุดท้ายครั้งนี้คือดัง วาน ลัมก็ปิดประตูตัวเองคือ ญี่ปุ่นก็ไม่ได้ไปละ
ครับ
ตอนนี้ เมืองทองก็น่าจะเป็นที่แน่ชัดว่าเมืองทองก็จะไม่เอาแต่การที่ดัง
ครับ
วาน ลัมจะยกจะต้องถูกเมืองทองฟ้องน่าจะเป็นไปได้
สูงมาก
สูงมากสูงพอสมควรนะครับที่จะมีทำการฟ้อง แต่ตอนนี้จะฟ้องหรือไม่ฟ้องก็ยังไม่รู้ แต่อาจจะมีการฟ้องดัง วาน ลัมก็เป็นไปได้
ครับ
แต่เราก็มาพูดถึงว่าทางเมืองทองก็
อืม
อย่างที่เรา intro ข้างต้นก็บอกว่าเสียดายกวินนะครับเนาะ
ครับ
แต่กวินก็มีค่าตัวที่ค่อนข้างสูงพอสมควรใน
แต่ว่ามันต่อรองกันได้
ใช่ครับ
30% 40%
ใช่ครับแต่มันอาจจะเป็นวงในอะไรที่เราเคยคุยกันไว้ว่า
อืม
ตองแล้ว
อืม
ทาง เจรจาส่วนตัวของทุกต่างฝ่ายก็ต่างช่วยกันแล้วมันไม่ลงตัวก็เป็นไปตามวัฏจักรของฟุตบอลว่าตองก็ต้องกลับไปอยู่ที่เบลเยียม
ครับ
ไปอยู่กับOH ลูเวน
OH Movement
ก็คือในต้นสังกัดเดิมก็เป็นไปได้ก็ คือทำตามกฎอะไรพวกนี้ครับตอนนี้คือถามว่ามหากาพย์เรื่องดัง วาน ลัมกับสโมสร SCG เมืองทองเนี่ย
อืม
ตอนนี้น่าจะเป็นมหากาพย์อัน ที่ว่ายาวนานพอสมควรว่าแล้วมันจะลงเอยเป็นแบบไหน
ครับ
เราก็ต้องมาติดตามดูก่อนตอนนี้คือก็เป็นข่าวถือว่า Talk of the Town ของฟุตบอลไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกเหมือนกันครับ
ครับ
ณปัจจุบันนี้
ณปัจจุบันนี้นะครับก็ผมขอสรุปข่าวประมาณนี้นะครับดัง วาน ลัมนะครับไม่น่าจะเป็น ไอดอลนะครับของเมืองทอง อีกแล้ว เนื่องจากพฤติกรรมการ เที่ยวเตะของเขาหรือว่าชอบหนีซ้อม
หนีซ้อมอะไรพวกนี้ประมาณพวกนี้ครับ
นะครับ ไม่พอใจกับ ที่ทางสโมสรเขาให้เงินเดือนด้วยก็เป็นส่วนหนึ่ง
หรือแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเกี่ยวกับการเล่นของโค้ช
ครับ
เพราะว่าฟุตบอลนักกีฬาฟุตบอลทุกคนต้องฟังโค้ช
ใช่
ต้องฟังโค้ชครับเพราะ
แกไม่ค่อยชอบฟัง
ครับผมใช่ใช่
ครับ ก็ แสดงให้เห็นนะครับถึง ทัศนคตินะครับของดัง วาน ลัมก็คิดว่าน่าจะกลับเวียดนามนะครับเนาะ
ใช่ครับ
นะครับก็ไปปรับทัศนคติที่ฮองอันอย่าง
แต่
<laughs> ฮองอันอย่างไร
ตอนนี้คือถ้าดัง วาน ลัมจะกลับไปที่เวียดนามก็ไม่ทันเพราะว่าลีกเวียดนามเขาเปิดละ
เออ
เปิดทำการซื้อขายนักเตะเรียบร้อยแล้วแต่ไม่รู้ว่ามหากาพย์ตัวนี้จะไปลงเอยตอนไหน
ครับ
เดี๋ยวเรามีอะไรเราก็จะอัปเดตข่าวอีกที
ได้ครับก็เดี๋ยวเราอัปเดตข่าวอีกทีนะครับก็ สำหรับวันนี้นะครับมีคำถามสุดท้ายไหม
คำถามสุดท้ายของผมผมคิดว่า ท่านคิดว่าพฤติกรรมของดัง วาน ลัมเนี่ย สมควรเป็นแบบอย่างหรือไม่
ครับ
ผมอยากให้ทุกคนเขียนคอมเมนต์มาในช่องเรา
โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสุดท้ายคือกดกระดิ่งนะครับ ก็คลิปฟุตบอลจะมีทุกวันจันทร์นะครับถึงวันเสาร์เลยยกเว้นวันอาทิตย์นะครับก็จะมีตลอดละอยู่ที่ว่า อัพช่วงไหนเท่านั้นเองนะครับ
ครับผม
ก็ติดตามกันได้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ